มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดตั้งจุดบริการประชาชนในห้วงเทศกาลปีใหม่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเดินทางภายใต้หัวข้อการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมกับจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานและชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมยุทโธปกรณ์ประจำจุดบริการประชาชน จุดพักรถห้องน้ำสำหรับรถยนต์และผู้สัญจร พร้อมบริการกาแฟ น้ำดื่มลูกอมและผ้าเย็นณบริเวณด้านหน้าวิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญตำบลโนนหนามแท่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญ ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือนหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบเอ็ด ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงามศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ